อยู่กับเล อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาตินานาแล้วบายใจ อยู่ในเมือง มันวุ่นวาย จะไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงสูง หาปูปลา ทำไรทำสวน อยู่กับความพอเพียงละเพียงพอ อยู่อย่างนี้ มันบายใจ จะมีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา อึดอัดใจ ไม่มีสุข กลับมาพักกายใจที่บ้านเรา ไปทำงาน แล้วต้องทุกข์ เงินทองสะดุดเพราะข้าวของมันแพง เจ็บเพราะรัก เหมือนโดนน้ำแทง ก็ต้องพักเรื่องรักเอาไว้ พักความคิด พักกายใจ จะมีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา มาละโวย มาละวา มาเถิดนา กลับบ้านเรา มาละโวย มาละวา มาเถิดนา กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา
นี่เต้นเต้นเต้นในกำลังใจครับ
กลับบ้านเรา อึดอัดใจ ไม่มีสุข กลับมาพักกายใจที่บ้านเรา ไปทำงาน แล้วต้องทุกข์ เงินทองสะดุดเพราะข้าวของมันแพง เจ็บเพราะรัก เหมือนโดนน้ำแทง ก็ต้องพักเรื่องรักเอาไว้ พักความคิด พักกายใจ จะมีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา มาละโวย มาละวา มาเถิดนา กลับบ้านเรา มาละโวย มาละวา มาเถิดนา กลับบ้านเรา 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 กลับบ้านเรา
นะครับ เอ่อ เลี้ยงสังสรรค์นะครับแล้วก็ด้วยความรักและความผูกพันตามสโลแกนที่ป้ายบอกนะครับ กิจกรรมของเรานะครับ ก็ตั้งแต่ปีสองปีมาแล้วเนาะ เราก็ทำกิจกรรมกันมาตลอดนะครับ แม้แต่ กลุ่มเล็กๆแต่เราก็มี ความรักด้วยความผูกพันด้วยความจริงใจกันทุกๆท่านนะครับวันนี้ติดภารกิจมาไม่ได้เยอะเนาะจริงๆของเรานี่ ไม่ต่ำแต่สามสิบห้านะครับ สามสิบห้านะอายุนะครับ <laughs> แต่วันนี้ก็ได้มาประมาณนี้ก็ถือว่า เราก็รวบรวมได้เต็มที่กันแล้วนะครับทุกท่านมีภารกิจที่พี่เขาก็ทำงานอยู่นะครับ ในแล้วก็มีความรักความผูกพันในกลุ่มของเราเข้ามานะครับ ในวันนี้ก็ครบรอบในการ
น้องสันตินะครับ โทรไปนะครับวันนั้นโทรไปแจ้งบอกว่า บอกพี่ยุทธเรียนเชิญด้วยนะเดี๋ยวจะเลี้ยงส่งน้องวัชระหน่อยนะครับได้ข่าวว่า
ในการร่วมทริปครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่า ได้รู้จักในทีมของรถไฟ แล้วก็ตำรวจรถไฟ ก็คือ
ก็ร้องเร็วโยได้กันอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะมาแล้วเลขห้าเจ็ดนะครับ ซื้อเลยคนนี้อ่ะ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to to you อ้าวเอออ้าวเออเออเออ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับต้องเล่นละโอ้โอ้ เออเออเออ อ้าวอ้าว อ่ะสี่ครับ อ่า เอาเนาะอยู่กันสองคน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้อ้อให้ได้ให้ได้ หายแม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหายเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหายอายุหลายหลาย
Happy birthday Happy Happy birthday
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวป่านาบ้านพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอ่อนนำกันเบิดใครใครก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว แข็งฟังบัด แข็ง
ตาดูตาดูตาดู
แข็งร่างกายแข็ง
บ่บ่บ่
ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเรื่องอะไรใหญ่ยาวก็ให้อายุยืนยาวคือนั่นตายนั่นล่ะ จังสั่นบ่ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้าน้าบ้าพากันสอนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะออนนำกันหมดใครใครก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวบอกให้ฮู้เรื่อง
นะครับ โอเคครับ อ่าอย่าลืมห้าเจ็ดกันนะครับอ๋อ โอเค
เล็กๆน้อยๆจากน้องๆพี่ๆอะค่ะ มอบให้
เดี๋ยวๆไปยิงข้างหลังเลยยิงข้างหลังเลยไป ถ่ายรูป ไม่เห็น
เป็นเป็นคุณค่าทางจิตใจ นิดหน่อยเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ว่า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่เป็นการรวมกลุ่มของทริปวันหยุดนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มีค่ามาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ คำเดียวเท่านั้น ฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่ายังรักฉัน ไม่ต้องรักเราฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติม ถ้าเฮ็ดนาได้เอาไปใช้แต่นี่ ตัดสินใจเอากระเป๋าเดินทางมาสู่การเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันบุญลาหลายทีเป็นจังใดพี่โชคมานบ่นอ บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ขอช่วยน้องเยา ค่า การดาที่มีเข้ามาอยู่ด้วย ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แหงมีมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
เอาวางมือแล้วก็โบกมือเดี๋ยวก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับพอจะจบอ่ะเราก็เดินไปดูหน้ากล้องแล้วเดินขึ้นรถกัน
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะท เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังการจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
เอาลุกขึ้นมาดูนะกล้อง
ปุตตะกาโม เทปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ลูกนี้โชคดีเรื่อยไป เรื่องร้ายอย่าพานพวกมันอย่าสน ขอให้พ้นภัยกราบหลวงปู่ให้ปัดเป่าสักครั้ง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ปู่นี้ท่านมีเมตตา เสกให้คนหลงรักใคร ด้วยใจศรัทธาปู่ช่วยเมตตาลูกนี้สักคน ปุต ตะกาโม ละเพ ปุตตังชีวิตลูกยังมีเรื่องสับสน ธนกาโม ละเพทนัง ลูกยังดินนรนช่วยบันดาลดล
เออเก็บไปเก็บไป
ให้พ้นปลอดภัย กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอพรปู่นี้ช่วยบันดาลให้ สมหวังทุกเรื่องอย่าเคืองอย่ามองสมปองที่หวังตั้งใจ จากคำอวยชัยของ สมเด็จโต ปุต ตะ กาโม ละเพ ปุตตังชีวิตลูกยังมีเรื่องสับสน ธนกาโม ละเพทนัง ลูกยังดินนรนช่วยบันดาลดลให้พ้นปลอดภัย กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอพรปู่นี้ช่วยบันดาลให้ สมหวังทุกเรื่องอย่าเคืองอย่ามองสมปองที่หวังตั้งใจ จากคำอวยชัยของ สม เด็จ โต
อ่ะเพลงเดียวเพลงเดียวสามชาติเต้นอย่างเดียวมา
เอาสามชาติเต้นเอาเพลงอะไรนะ ไอ้ลูกก็ได้นี่ลองไอ้เออน้องลองได้
เออมันต้องลงได้นะ
เออจะพาไปลงไม่ไปเออให้ลองทีละจบ
จะพาไปลงใต้ไปเที่ยวทะเล
เออเอามา เอา
เบสอยู่ไหน
เอาเต็มที่
เด็กใต้สตอ ถึงดูไม่ลงแต่หน้าไม่มองก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดหลอกฟังทำไมเชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อ ไม่เคยหลอกใคร ไม่เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลลงปะการังพี่จะพาน้องตก ตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโลลาเที่ยวงานชาวสงขลาเพื่อสร้างประเพณีไปขอพรในไทยสุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ ว่าโออาโอเอ ว่าโอเอโออา รักน้องนักหนา น้องรักพี่มั่งมา อยากชวนน้องเที่ยวเมืองใต้ มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบขอทางครา พอวันบายบาย ไปน้ำตกกรุงชิง พี่รักเคยรักจริง ไปไม่ไปไม่ พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือล
เลดำดูปะการังที่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนที่จะพาน้องไปเลนั่งลงโนราเที่ยวงานขับมาซื้อสัตว์ประเพณีไปขอพรในไข่สมใจวันเจดีย์คอยสองเรานี่รักกันตลอดไป ว่าโอ้ว่าโอ้ ที่จะพาน้องลองกายไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังที่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ลาด้วยกันสองคนที่จะพาน้องไปเลนั่งลงโนราเที่ยวงานทำความเพื่อสร้างประเพณีไปขอพรในไข่สุขใจวันเจดีย์คอยสองเรานี่ได้รักกันตลอดไป ว่าโอ้ว่าโอ้ No, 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 no. Go fast.
พี่จะพาน้องไป